แตรรถถือว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำหน้าที่เพื่อใช้ในการ หลีกเลี่ยงเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ การกดแตรรถวัตถุประสงค์ก็เพื่อป้องกันและเตือนภัยสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกับเราให้รู้ว่ากำลังมีรถอยู่ด้านหลังหรือด้านข้าง บริเวณทางข้ามที่เป็นทางม้าลายไม่สมควรกดแตรรถ และที่สำคัญทุกวันนี้การกดแตรรถบ่อยๆก็อาจจะโดนต่อยได้ อันนี้จริงหรือไม่ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับกับการให้สัญญาณในรถเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงต่อการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุสำหรับเรื่องของสัญญาณไฟเลี้ยว วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของสัญญาณเสียงแตร ทุกวันนี้สภาพปัญหาปัจจัยแวดล้อมรอบๆข้างไม่ว่าจะเรื่องของโควิด สิบเก้า ปัญหาเศรษฐกิจและรวมถึงสภาพของจราจรที่ติดขัดอากาศที่ร้อน ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คนไทย ล้วนแล้วมีความหงุดหงิดมีความโกรธ อยู่เป็นต้นทุนอยู่แล้วนะครับ การที่เราใช้สัญญาณแตรรถเพื่อการกดเตือน หลายๆ ครั้งการกดแตรก็เป็นที่มาของสาเหตุในการทะเลาะวิวาทบนถนน การบีบแตรใส่ท่ามกลางสภาพจราจรในทุกวันนี้กลายเป็นเสียงกระตุ้น ความหงุดหงิดสำหรับคนที่เป็นนักขับหัวร้อน การใช้แตรบนพื้นผิวจราจรต้องมีข้อควรระวังนะครับ การใช้แตร กับคนเดินเท้าจะต้องระวังเป็นพิเศษ นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นก็ไม่ควรใช้แตร หรือบีบแตรสั้นๆเพียงครั้งเดียวนั่นถือว่าเป็นการเตือนให้รู้ว่ามีรถอยู่ข้างหลัง หากคนเดินเท้าไม่ได้ทันสังเกตสำหรับคนที่กำลังจะข้ามถนนในเขตห้ามข้าม ในจุดที่คิดว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย เพราะในจุดๆนั้นเป็นจุดที่รถนั้นใช้ความเร็วสูง ซึ่งมันจะอาจเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ การบีบแตรใส่คนข้ามทางม้าลาย อันนี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วในฐานะผู้ขับรถจะต้องระวังคนที่ข้ามถนนนะครับ เพราะฉะนั้นการข้ามบนทางม้าลายในบางแง่มุมของกฎจราจรเสียงแตรอนุญาตให้ใช้เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อป้องกันความปลอดภัยในการขับขี่เท่านั้นนะครับ ห้ามใช้เสียงแตรระบาย อารมณ์นะครับ เราอาจจะหลายท่าน อาจจะหงุดหงิดคนที่นั่งรถมาด้วยกัน หลายท่านอาจจะหงุดหงิดจากที่ทำงานมา เกิดความโมโห เกิดความไม่พอใจ ไม่ใช่หน้าที่นะครับที่คนใช้รถใช้ถนนจะต้องมารับการระบายออกด้วยการกดแตรไล่นะครับ อย่างที่บอกหลายครั้งเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทบานปลายบนท้องถนนก็เกิดจากเสียงแตรนี่แหละครับ สำหรับกรณีที่หลายๆคนอาจจะเคยประสบครับกรณีของคนที่ขับช้าคาเลนโดยเฉพาะเลนขวาซึ่งเป็นเลนที่ใช้ความเร็วสูงเป็นเลนที่ใช้สำหรับการเร่งแซงเท่านั้นนะครับบนทางที่เป็นทางมอเตอร์เวย์หรือว่าไฮเวย์ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางที่ ใช้ความเร็วนะครับอันตรายก็จะค่อนข้างมีสูงนะครับหลายคนอาจจะขับแช่ขวาแล้วรถที่อยู่ข้างหลังมีความเร็วที่สูงกว่าแน่นอน เราจะต้องให้ทางเขาแต่ก็เคยเจอนะครับประเภททองไม่รู้ร้อนไม่ว่าจะเปิดแตรก็แล้วเปิดไฟก็แล้วแบบนี้ไม่แนะนำนะครับการเปิดทั้งแตรและไฟเป็นการกระตุ้นอาจจะเกิดการบันดาลโทสะกับรถคันข้างหน้าเราไม่ทราบว่าพื้นฐานเขาเป็นอย่างไรแบบนี้แนะนำนะครับว่าอาจจะขัดกับ ตัวบทกฎหมายจราจร คือเราอาจจะต้องเลี่ยงเขาอาจจะแซงซ้ายไปซึ่งมันก็ไม่ใช่ทางที่ถูกมันอาจจะไม่ปลอดภัยแต่ แบบนี้ก็ต้องทำใจนะครับแต่รถจริงๆแล้วเขามีเอาไว้ให้บีบแค่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับในข้อบังคับของพรบจราจรทางบกของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสี่ ประกอบกับมาตรา หนึ่งสี่แปด มีหลักอยู่ไว้ว่านะครับการใช้แตรจะใช้ได้เมื่อจำเป็นหรือป้องกันอุบัติเหตุเท่านั้นการที่จะบีบแตรยาวๆบีบซ้ำๆเกินความจำเป็นเกินควรไป อาจจะฝ่าฝืนต่อโทษซึ่งปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการใช้แตรก็ถือว่าเป็นการให้สัญญาณหนึ่งนะครับเพื่อที่ทำหน้าที่ในการหลีกเลี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นคือโดยหน้าที่แต่โดยทั่วๆไปการใช้แตรถ้าเราจะใช้คำว่าใช้แต่พองามก็อาจจะไม่ผิดนะครับเพราะบางทีการใช้สัญญาณแตรก็แสดงถึงพื้นฐานของมารยาทของผู้ใช้เช่นกันนะครับอย่างบางประเทศในกลุ่มเพื่อนบ้านเรานะครับอย่างเวียดนามการใช้เสียงแตรนั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมหนึ่งนะครับที่เขาเปิดกันเพื่อเตือนสัญญาณเสียงแตรจะดังตลอดเวลาบนท้องถนนนะครับถ้าเสียงแตรของเวียดนามมาอยู่ในประเทศไทยตำรวจคงต้องมีมากกว่านี้นะครับมวยคงมีตลอดทั้งวันให้เราเห็นอย่างที่บอกครับใช้แต่แค่พองามหวังว่าเรื่องราวในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ในทุกๆสัปดาห์เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กและปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กขอบพระคุณครับสวัสดีครับ